สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้อากาศดีแต่ลมเย็นค่ะเพื่อนๆ ลมหนาวแม่เพ็ญต้องปิดหูค่ะ แล้วก็วันนี้ใส่แคปค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่ใส่แว่นตา เมื่อวานนี้ก็ไปตากอากาศแล้วมันเหมือนจะเป็นหวัดนะคะ มันเป็นแบบเจ็บคอ น้ำหูน้ำตาไหลเป็นเสลดคือหายใจไม่สะดวกค่ะเพื่อนๆ ตากแดดตากลมกับอยู่ในอากาศที่กำลังเปลี่ยนแปลงนี้ มันเป็นการเสี่ยงนะคะเพื่อนๆ แม่เพ็ญหายใจไม่ค่อยสะดวก เจ็บคอด้วย เดี๋ยวจะต้องจองเวลาหมอ เมื่อวานนี้ก็คุยกับลูกค่ะเพื่อนๆบอกว่าแม่อาการไม่ค่อยจะดี เดี๋ยวต้องจองเวลานั่นแหละ คือเราคุยกันค่ะเพื่อนๆ คุยกันกับลูกแล้วมาแบ่งปันกับเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็กำลังรอคุณลุงอยู่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แม่เพ็ญก็แต่งตัวเพื่อที่จะลงสนามกอล์ฟเป็นครั้งแรกค่ะ สนามกอล์ฟเขาเพิ่งจะเปิด แล้วคนก็จะเยอะค่ะ เพราะว่ามีแต่คนรอวันเปิดสนาม เปิดข้างนอกกันค่ะ เพราะว่าแม่เพ็ญกับคุณลุงก็ไปตีกอล์ฟข้างในเนาะเขาเรียกว่า simulator หรือว่าภาษานอร์เวย์ simulator หรือว่าเขาเรียกว่าภาษาไทยเครื่องสำรอง เป็นที่สำรองในการตีกอล์ฟคือไม่ได้เดินนะคะเพื่อนๆ แต่ตีจริง ตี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 ลงแรงเต็มที่เข้าป่าเข้าดงตกน้ำมั่ง ตกทรายบ้าง <laughs> เหมือนข้างนอกเลยค่ะเพื่อนๆเพียงแต่ว่าไม่ได้เดินเท่านั้นเอง <laughs> แต่ตีข้างนอกมันจะกะถูกกว่าค่ะเพื่อนๆ วันนี้อากาศดี แต่ว่าลมหนาวแม่เพ็ญก็ไม่ได้ใส่คือไม่ใส่เสื้อผ้าหนา เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่เสื้อผ้าหนาแล้วมันจะรัดตัวเกินไปแล้วมันสวิงไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เอ๊ะทำไมลุงไม่มาสักที หรือว่าจอดตรงข้างนี้มายืนคุยอยู่คนเดียวค่ะเพื่อนๆ บางครั้งแกก็มาจอดตรงมุม จอดมุมหนึ่งรอแม่เพ็ญมุมหนึ่งส่วนแม่เพ็ญก็รอคุณลุงอีกมุมหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ดูอากาศสิคะโอ้ยอากาศดีมากเลย ดูตะวันดูตะวัน เอ้ยแสงตะวันขึ้นค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันคุยกันที่สนามกอล์ฟนี่ยังไงก็เชียร์แม่เพ็ญด้วยนะคะเพื่อนๆมาแล้วค่ะ คุณลุงมาแล้ว มาแล้วค่ะ คุณลุงมาแล้วค่ะ เราก็ถึงสนามกอล์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆ คุณลุงก็จะเอารถเข็น เข็นกระเป๋าลงแล้วก็แกเอาออกไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ แกพยายามจะเอาออกให้แม่เพ็ญค่ะ ถึงสนามกอล์ฟแล้วค่ะเพื่อนๆลมแรงมากเลย ลมแรงอากาศดีแต่ลมแรงหนาวหรือเปล่าเนาะนี่ ลมแรงมากเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โหลมแรงจริงๆเลย คนเยอะมาก คนเยอะมากเลยเพราะว่าคนเขารอกันมานาน รอกันทั้งตลอดหน้าหนาวเลยค่ะ ไปเอาบอลค่ะจะไปซ้อมก่อน warm up ค่ะเพื่อนๆ วันนี้คนเยอะมากเลย เพราะว่ามันเป็นวันแรกนะคะ คนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆอยู่นู่น ฝั่งนู้นก็มีเยอะแยะ วันนี้คิวยาวเลยค่ะ แล้วคนก็จะติดตามเรามาเรื่อยๆเพราะว่า ไม่มีชั่วโมงว่างเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าอากาศดีแล้วเป็นวันแรก วีคเอนด์แรกค่ะเพื่อนๆลุงจะตีละ แกรอให้คนไปค่ะ เพราะว่าคนยังไม่ไปเดี๋ยวโดนหัวเขาอันตรายเพราะมันแข็ง ทดสอบก่อน ตีก็ตีจริงค่ะ อุ้ยอุ้ย bra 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 perfekt ปึกกรีนนะ บรรยากาศดีแล้วทำให้เรามีพลังในการตีกอล์ฟกับเพื่อนไม่เป็นเดินมันเลยสั่นค่ะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากเดี๋ยวลมแรงมากเลยเปิดไม่ได้เลยหู เปิดแล้วเจ็บค่ะอากาศดีฟ้าสีครามหูคนเยอะมากเลยค่ะดูรถสิคะเพื่อนๆแน่นเลย แน่น อันนี้ด้านบนนะคะแล้วก็มีด้านล่างอีก จอดติดถนนเลยค่ะ ถึงนู่นเลย มีสองชั้นชั้นบนกับชั้นล่าง เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆหนาวมากเลยคนเยอะ รีบเล่นรีบเสร็จ เล่นไวอยู่ค่ะเวลาปกติหมายถึงคือไม่เกินเวลานะคะ ให้เวลา1 ชั่วโมงเราก็เล่นประมาณ1 ชั่วโมง 5 นาที ก็ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ เราเล่นตามเวลา คนเต็มสนามเลยค่ะ คนนำหน้าเราก็ต้องรอเขาให้เขาเสร็จ ทีนี้คนมาด้านหลังเขาก็รอเราให้เราตีเสร็จ คือคิวยาวเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีที่ว่างเลย เพราะว่ามันเป็นวันแรกที่สนามเปิด แล้วอากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆสนามที่แม่เพ็ญกับคุณลุงเล่นก็คือเป็นสนามแรกของปีค่ะ พอสนามอื่นๆเปิด เดี๋ยวคนก็จะน้อยตามลำดับค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามีสนามนี้สนามเดียวที่เปิด sample ทุกปี แล้วคนก็จะเยอะค่ะเพื่อนๆตาหยีเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่าแสงแดดโหลมแรงมากๆเลยใส่หมวกนี้ต้องวิ่งคว้าหมวกค่ะเพื่อนๆ วิ่งไล่คว้า เล่นข้างนอกดีกว่าข้างในนะเพื่อนๆเล่นกอล์ฟนี่เพราะว่าข้างในนี้เรากะไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็น Data ส่วนข้างในนี้เราตีจริงเล่นจริง มันก็สนุกและได้เดินออกกำลังกายด้วยค่ะเพื่อนๆต่อไปก็คงจะเล่นบ่อยค่ะ มันอยู่ที่อากาศด้วย ถ้าอากาศดีแม่เพ็ญก็จะเล่นบ่อยๆ เป็นการออกกำลังกาย คุณลุงได้ออกกำลังกายก่อนแม่เพ็ญค่ะ เมื่อ2 วันที่แล้วแกไปเล่นกับเพื่อนแก ส่วนแม่เพ็ญไปวัดค่ะวันนั้นไปวัดกับลูกสาวจำได้อยู่แล้วแกก็ไปเล่นกับเพื่อน แกได้เล่นนานและได้ฝึกลงสนามจริงก่อนแม่เพ็ญเอาเปรียบกันเนาะ แล้ววันนี้แม่เพ็ญก็มาลงเล่นกับแก เป็นครั้งที่สองของแก เป็นครั้งแรกของแม่เพ็ญกับเพื่อนๆเราตีกอล์ฟเสร็จแล้วเราก็จะไปต่อค่ะเพื่อนๆธุระอะไรนั้นได้ตามมาค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็กำลังขับไปบ้านค่ะ จากสนามกอล์ฟถึงบ้านก็ประมาณ 15 นาทีค่ะเพื่อนๆไม่ไกล 15 นาที โอ้ย20 นาทีค่ะ จากสนามกอล์ฟถึงบ้าน 20 นาที แล้วก็จากบ้านไปสนามกอล์ฟก็ 20 นาที นั่งรถนะคะ ถ้ารถเมล์เดี๋ยวแม่เพ็ญต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะว่ายังไม่เคยขึ้นรถเมล์บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศดี อากาศสุดยอดเลย เสียดายลมมันแรงข้างนอก เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าถ้ำค่ะเพื่อนๆ ตามรถคันนี้ไป เป็นถ้ำสั้นๆค่ะเพื่อนๆและวันตีกอล์ฟวันแรกก็ผ่านไปด้วยดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาเชียร์คุณลุงกับแม่เพ็ญค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะเพื่อนๆ โชคดีปลอดภัยสุขกายสุขใจ บุญรักษาพระคุ้มครองเจอกันโอกาสหน้า คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ